สวัสดีค่ะ และวันนี้นะคะเราก็อยู่ที่กลุ่มทอผ้านะคะ วัดโนนสว่างอำเภอหนองวัวซอกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันนะคะ ว่าวิธีการทอผ้าของแม่ๆถักทอยังไงกว่าจะออกมาเป็นผืนๆนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันเลยค่ะ น่าดีค่ะ ไปครับ